คือศาลท่านก็นอกจากหลักทรัพย์ประกันตัว400,000แล้วท่านก็วางเรื่องของผู้รับรองไว้ด้วยนะ ต้องมีผู้รับรองด้วยวันนี้ญาติเขาก็ไปยื่นอีกนะฮะแต่ว่าส่งเอกสารไม่ทัน จากที่เมื่อวานเนี่ยขาดคนค้ำประกันนะครับ ซึ่งญาติเองก็ได้รวบรวมราย
ถามหน่อยแสนคุณรู้เรื่องของราชาผู้ติดสังหารกระบวนตรีผู้งดงามนามว่าเจ้าหญิงอิสาไหม คุณ ทำให้ผมนึกถึง
เหี่ยวเว้ย มีหมาสองตัวขนาดนั้น ตัวหนึ่งที่จะ
มันก็เอาเบียร์ใส่ถุงใส่ไปก็แตกไปใส่ไปก็แตกไป สุดท้ายมันก็
คู่ตี๋ต้าเหนียงไม่ต้องคิดมาก ที่อาชุยพูด
จริงๆ ทางฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยนะครับก็มีเกาะอยู่เยอะมาก
엄마 있는 곳 알려줄까?
괜찮습니다.
อย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง8 ปีซ้อนท้องเสีย